สวัสดีสวัสดีตอนเช้าเพื่อนเพื่อนเนบะิร์สกคสกคนเนาะตอนนี้กาอยู่กับขาป้าเจ้าพรมไรเนาะซึ่งว่นมืน่อนา้กาเป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะ <ๆ S 1> ทุกคนขาป้าเจ้าก็ได้มาลิ้นนำ้ำมูน้ำเพินนะ่นเนาะอยู่ที่แข้มหนองเนาะตอนนี้กากำลังสกินข้าวเช้านะทุกคนอืมตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่จังโมงแล้วนี่นอ่าประมาณอยู่ประมาณเก้าโมงแล้วเลยทุกคนแต่ว่าบัท่านกินข้าวเช้านะตอนนี้กาอยู่ อยู่แถวดอนนูนเนาะทุกคนอยู่โซนเนาะบรรยากาศกันรู้สึกว่าดีพอสมควรเนาะมีแดดน้อยนิดเนาะมีลมเย็ยนๆตอนนี้ก็อยู่โฮมกงมงเนาะทุกคนอยู่ใต้กงมงเนาะมืัอนี้กับเรามีเมนูเยี่ยเราเบิ้งกันเลยเนาะว่าเาสิกินข้าวสาวกำยังเนาะทุกคนโอเคเนะาะท่านผู้ชมนี่ก็คือเมนูของท้าวเนาะก็ซิมี่นี่ยังอันนี้อ่าซิมี่ซีนแหงนะ้งเนาะเนี่ยงอันนี้นี่เจลวนี่ยงอันนี้ เกี่ยวพันปลาเนาะทุกคนโอ้มีข้าวปุนเนาะสีมีข้าวนะปุนแล้วก็สีมีปิ้งปลาน่าจะเป็นปลานิ่นเนาะทุกคนนี่เนาะ <c oughs> อันนี้โมเมนต์ขึ้นจังนองเด้อท่านผู้ชมเด้อมากเลยตลาดเนาะสีมีปิ้งปลานิ่นเนาะ <c oughs> ต่อมาก็สีมี่เอยียงตำมังหุ่งเนาะทุกคนต่อมากสีมีตำมังหุงนะ่งเนาะเขาชิกินข้าวเช้าในวันนี้เนาะ โอเคนะท่านผู้ชมนี่คือน้ำน้ำก้อนของแทวเนาะโอเคแล้วนะท่านผู้ชมตัวนี้แทมทีมงานของแฮากำลังผู้แก้เสือก็มีเนาะอัดลงไปผู้แก้เสือก็มีเนาอโซก้ามเนาอซังนนี่ก็ดขึ้นอาจารย์เคมีเขาเนาะ อา, yup. อาจารย์เคมีที่เก่งที hey mm ่ส hmm. ุดในโลกผลงานเนาะเก่งสุดในโลกเนาะอันนี้ก็ตามโฮุ่งเนาะพี่น้องเนาะแซบแซบเนี่ฮะครับตามมาสุดซุดไม่ไหมห่อนห่อนเลยตามโฮุ่งเน้อพี่น้องเด้อนี่ก็ปิ่งปลาเด้อปิ่งปลานิ่งหาก็ซื้อมาสุดซุดห่อนนี่นะไม่เนาะขึ้นมาแต่น้องบ่ไม่ท้าขึ้นมาแต่น้องบ่หรือหาก็มาตลาดมาแต่ตลาดกีนนี่าโอเคเนาะทุกคนเทามากินข้าวซอยน้ำกันเด้อเนาะ แปดเก้าโมงชีโมงยังมัท่านกินข้าวเนาะทุกคนตอนนี้กำลังชี้ลงมือเนาะทุกคนกำลังแกะเขาพักก็คือให้ลายแทนซื้อเท่าไหร่นี่เ้าเป๊ปซี่ก็มีเนาะทุกคนแต่ซีมีเป๊ปซี่น้ำกอนเนาะเจลเจลเจลเลย เดี๋ยวแจ้วหยังก็อันนี้พี่น้องเดี๋ยวกินกับหยังก็อ่าแจ้มกับพันกระปุ้นเนาะทุกคนเออพันกปุ้นเนาะลืมๆนี่ก็มีศลแงเนาะไม่กข้าเฮาก็นึ่งุเนาะข้าห้อนเนาะทุกคนข้าอสุดเนาะทุกคนมื้อนี้เอาใส่แ้ว ข้อยเชจ้วเลยนี่พี่น้องเมือนยัง <laughs> ปากควายเป็นว่าีนแหงเชินแหงเนาะปาากควยท่อนเงือกท่อนเงือกเงืเงงอกคุ้ยที่น,น่ะโอเคทุกคนมีสิทเข้าสาวน้ำกันเด้อเนาะอ่าลงคนเด้อพี่น้องเด้อปิงปลาปิงปลานิลพัน <c oughs> ไม่ยากกันเนี้ยเนาะ Tóc náy, cân nó tham bưng. Tóc bắn nha nó. Nhét quân nha. Tăm hùng nha. Say bà sao ra biên hạ. Một đẹp nha. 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 อือปา้าแต่ว่าเสร็จกรรม่คือเนาะตามมาหุ้งอือเนาะทุกคนมานี่กินข้าวสามัคคีเนาะสามนุ่มรล่อไปซะเนาะตอนนี้เขาอยู่อยู่บ้านยังก็ได้นี่ดอนนูนดอนนูนมาดอน,นน,นูนเนาะเมืองไซธานี่น้าคลรวยก,กิงจันทร์ถาม,อ,มอ่าเขาขึ้นมาแต่คิวรสชนโนว่าวันนี้หากมาหอดว่างประมาณมมเจ็ดโมงเนาะเจ็ดโมง เขาแซ่บไลยพี่น้องเลยปิงปลานาะตาหุงไม่งั้นนะกุ้นบอ ขุ่นกินขา้นขาวเส้ามากินข้าวเส้าสมัครี้นะทุกคนมีมีทั้งตำมะฮุ่งเลยกับปิ้งปลาแล้วกับพันกระปุ่นเนาะมีทั้งอับซีบะซื้อหนัน đá ก็นี่นะคิดเสียบใช่ anta. ปลาหนี้พนอบุ้ม hey, ีของแก้มนะทุกคนปลาวาดพันักเบี้ยวสันนะน้ำแข็งหมูวาดบอกกินบ๊อบแบบซี คำยิ้มๆม้มดูนี่จักบ้านกันขิงขาวกับแบบซีเนาะพม่น้อเขาหอนหอนพี่น้องเลยหากระนึ่งมากเนาะสดหอนเลยคำยิ้มยิ้มดูจักบ้านนี่นะมาดูวัดตามคำยิ้มยิ้มดูอ้พี่น้องแซ่บแซบแซบนี่นี่อ๋าสุดยอดเนาะพี่น้อง 值得你等胡文西畔吧。